สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะอยู่กับที่อาทิตย์นะครับ อยู่กับเกม ที่ชื่อว่า
แปะ เข้าให้
Fairy Tail นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับ โค้ดแล้วก็ระบบของเกมนี้นะครับว่า อะไรยังไงมั่ง โอเค เราก็ไปกันเลย อย่าได้เสียเวลากันเลยนะครับผม Go to the code เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดก่อนแล้วค่อย บอกพวกระบบเกมนะครับ อย่างแรกก็เข้าไปที่เพิ่มเติมแล้วก็กดแลกโค้ดนะครับ แล้วเข้าหน้าโค้ดให้ โค้ดก็พิมพ์ตามผมไปเลยนะครับ ผมคัดลอกวางไว้ก็คือ BIB CZB ZGSA นะครับ ผมกดแลกรางวัลเลยแลกแล้ว แต่ไปดูกันว่ารางวัลคืออะไร ก็คือตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ตัวของเกร ก็คือชิ้นส่วนนะครับ ไม่ใช่ได้ตัวนะครับ ได้ชิ้นส่วน เอาไว้เพิ่มพวกค่าคู่หูครับ ค่าคู่หูเดี๋ยวที่ระบบ น่าจะมีบอกอยู่ครับ ตอนนี้ก็ตัดมาอยู่ที่พวกของ quest ประจำวันครับ อย่างแรกที่จะบอกก็คือ ฟังก์ชันของจอมเวทก็คือการตั้งค่าของพวกการยืนของทีมเรานะครับ มันจะมีพวก สายโจมตีสายอะไรต่างๆนะครับ ตัวละครเห็นไหมครับ เยอะมาก จริงๆนี่ยังไม่หมดนะ ส่วนแต่ละตัวนี่ก็คือได้มาจากการ เล่นของ quest หลักไปเรื่อยๆ มันก็จะให้ตัวมา แต่ส่วนของตัวเอลซ่านี่คือมันจะได้มาตั้งแต่แรกๆจะเป็นกล่องของขวัญนะครับ ให้กล่องของขวัญมาแล้วก็เปิด จะได้ตัวถาวรมาเลย SS แจกฟรีมาเลยตัวหนึ่ง ส่วนอย่างที่2ก็จะเป็นเวทนะครับ เวทก็คือ skill หลักของเรา skill โจมตี skill อะไรต่างๆนะครับ ยิ่งอัพก็ยิ่งโหด ส่วนอย่างที่2ก็คือ พวกค่า HP ค่าอะไรต่างๆนะครับ ถ้าผมพูดไม่ตรงฉากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมมาอัดเสียงที่หลังนะ อัพก็คือใช้เงินอัพนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นอัพ เงินแรกๆมันก็จะแจกมาเยอะมากเห็นไหมครับ ผมได้มา2ล้านแล้วเนี่ย อย่างต่อไปก็คือจะเป็นฟังก์ชันของการท้าดวล ท้าดวลนี่ไม่ใช่ท้าดวลกับผู้อื่นนะครับ ท้าดวลกับพวกฝ่ายตรงข้าม ท้าไปเรื่อยๆก็จะได้ของรางวัลนะครับ ของรางวัลก็คือเนี่ยที่อยู่ด้านตรงกลาง ซ้ายเนี่ยครับ ก็คือที่เป็นตัวสีม่วงนี้ก็คือได้ตัวนะครับ ตัว เล่นไปเรื่อยๆก็มี รอบ1รอบ2รอบ3รอบ4แต่ละรอบนี่คือได้ของดีทั้งนั้นนะครับ ส่วนอย่างต่อไปก็จะเป็นพวก ร้านค้านี่มันก็หมายถึงแบบว่า หมายถึงเหมือนประมูลนะครับ เอาของมาลงขายไว้ ฟังก์ชันลงขายก็ประมาณนี้เลยครับ แต่ลงขายนี่ใช้เงิน 40,000 เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นของตลาดเวทก็พวก สัตว์เลี้ยง พวกชุดคอสเพลย์อะไรประมาณนี้ครับ มอไซค์ ส่วนต่อไปคือ ร้านแฟรี่นะครับ แฟรี่ก็จะเป็นแบบว่าพวก ของเติมซื้อของเติมอย่างเงี้ยครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น costume นะครับ costume แต่ละอันนี้ก็จะมีแบบว่า คุณสมบัติเพิ่มพวกค่า stat ด้วยนะครับ พวกค่า stat ก็จะเป็นเพิ่มแบบว่า เห็นตรงที่เป็นสีเขียวไหมครับที่เราใส่อยู่ 3 ชิ้นอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มค่า MP 25 SPD 10 ถ้าเราใส่ครบเซตก็คือจะเพิ่มนะครับ ย้ำนะครับต้องครบเซตเท่านั้น ต่อไปก็เติมไม่ต้องสนใจมันครับ ผมไม่เติมอยู่แล้วผมใส่ฟรี ต่อไปที่จะแนะนำก็คือจะเป็นของพวก เวล คือถ้าเลื่อนเวลก็คือจะได้ของมาเรื่อยๆ เวล 32 ก็คือจะได้ยานพาหนะครับผม ที่ผมขี่สเก็ตบอร์ดนั่นนะ ต่อไปอันนี้ก็คือจะได้พวก เฟส item function ก็คือถ้ามันบอกว่าไม่ทราบก็คือมันจะสุ่มให้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น เป้าหมายมือใหม่ เป้าหมายมือใหม่ก็จะเป็นแบบว่า ถ้าเราเวลถึงประมาณนี้ประมาณนี้ 40 50 60 70 80 ใช่ไหม มันก็จะได้ให้ของมา ถ้าเราทำครบใช่ไหมครับ มันก็จะมีขึ้นมา 160 260 400 520 640 ใช่ไหมครับ ก็คือจะได้มาเคียวนี่คือ ได้ 30 วันนะครับ ไม่ใช่ถาวร ได้ของก็ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันของ ผมจะพาไปตีให้ดูเลยปะวะ ก็จะเป็นต่อไปก็คือฟังก์ชันของ อัปเกรดครับ อัปเกรดก็คือ เราสามารถเลือกดูว่าเราจะอัพอะไรก็คือมาหาในนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลากด หาในฟังก์ชันเอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือพวกสเก็ตบอร์ดที่เราได้มาก็จะมีพวก skill ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงนี่ก็มี skill เหมือนกันนะ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นแบบว่า สามารถเอาไปยืนตีด้วยได้ มันจะแท้งอยู่ข้างหน้าครับ ถ้าจะเป็นตัวตีก็ได้ ตัวแท้งข้างหน้าก็ได้ นี่คือสัตว์เลี้ยงต่างๆนี่5ตัวนี้ที่เป็นสีส้มๆนี่ชั้นหนึ่งนี่คือแรนะครับ ไอ้ส่วนตัวรองสีเหลืองๆนี่ก็คือ รองลงมานะครับ ตัวอื่นก็ ดีนะน่ารักหมดเลย ฟังก์ชันต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ของในการพวก ผมจะพาไปตีไปดูว่ามันเป็น ตียังไง เราก็จะกดในที่ของกิจกรรม กิจกรรมก็ไปท้าสู้ ก็ถ้าเรากดไปมันจะเดินออโต้นะครับ ดีที่ตอนเกมนี้มันไม่ต้องไปเดินเอง ปวดหัว เห็นไหมครับ จะดูว่าคนเล่นเยอะมาก อันนี้เข้ามาต่อสู้ครับ นี่คือเห็นไหม สัตว์เลี้ยงเห็นตัวหน้าไหม สัตว์เลี้ยง นี่คือสัตว์เลี้ยงเรานะ เมื่อกี้คือผมไม่ได้กดตีออโต้ นี่คือตีเอง อันนี้ก็คือต้องเลือกตัวตีว่าจะตีตัวไหนนะครับผม ก็จะมีแบบว่าตีธรรมดาใช้เวท ให้สัตว์เลี้ยงทำอะไร ป้องกันหรือโจมตีอย่างเงี้ยครับผม แต่ส่วนไอ้พวก4ตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย คือมันจะตี ใช้ skill auto ครับ เราไม่เกี่ยว เราแค่ควบคุมตัวเราอย่างเดียว ผมก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยๆนะครับผม หรือว่าเราจะสามารถแบบว่า เราก็สามารถแบบว่าให้มัน auto เองก็ได้ แล้วเราก็เลือก skill ว่าเราจะใช้ skill ไหน จบ turn นี้ก็ใช้ skill ต่อไป แต่ละ skill มันจะมี combo ของมันนะครับ ผมอาจจะ อธิบายฟังก์ชันไม่ละเอียดมากนะครับผม 3ตัวเอง ตีดิ นะคือผมเลือก skill แล้วว่าจะใช้ skill ไหน ก็คือตั้งรับข้างหน้า เพราะข้างหน้านี่โดนตีบ่อยๆมาก ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันของ อันดับนะฮะ อันดับก็คือแบบว่า เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตัวละคร บ้านยอดนิยม บ้านยอดนิยมนี่ก็น่าจะเป็นกิลด์นะครับ ต่อไปก็จะเป็น มากิจกรรมว่าแต่ละวันทำอะไรมั่ง ขอโทษนะที่มันเร็วไปหน่อย ไม่รู้ผมรีบอะไร ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันของสิทธิ์ ขอเป็นสิทธิ์อย่างเงี้ย หรือว่าเราจะรับสิทธิ์ก็ได้ ขอเป็นศิษย์ก็จะเป็นแบบว่าขอเป็นศิษย์เพื่อ ขอเวลอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เขาแนะนำอะไรหลายๆอย่างในระบบของ ที่นี่แบบว่าฟาร์มที่ไหนอะไรยังไงนะครับผม มีการเป็นศิษย์นะผมก็จะบอกด้วยว่าให้คนอื่นเป็นศิษย์ยังไง กดเข้าตรงนี้ ตามทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ กด รับสิทธิ์รับสิทธิ์ก็คือเนี่ยมันจะมีเห็นไหมไอ้พวกนี้ก็คือต้องเติมหมดเลยนะครับเหรียญทองนี้ก็ต้องเติมนะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ ก็จะมี diamond แลกเป็นเหรียญทองเนี้ย1แลก1เท่าได้100เหรียญโก ไม่ดีแล้วก็ไปดูร้านค้า ก็จะช่วงนี้ก็จะมีแบบว่าโปรโมชั่น ลด 50% อย่างเงี้ย50 เพชรได้10,000โก90 เพชรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผม ต่อไปก็จะเป็นระบบของระบบเพื่อน ระบบเพื่อนมันต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่เราได้ของก็คือมันจะเข้ามาในจดหมายครับรับได้เลยลบได้เลยอย่างนี้ รับก่อนค่อยลบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันของ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่เราใช้แล้วก็อยู่ใน กดที่ขวาบน มันจะมีตัวละครกับตัวสัตว์เลี้ยงกดที่หน้าตัวสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงนี่ก็จะมี skill แต่ละอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับมันจะมี buff สามารถ buff ให้ตัวเราได้ด้วย ต่อไปก็จะเป็นของพวก โปรโมชั่นเติมครั้งแรก เติมครั้งแรกก็จะเป็น ได้ เวนดี้ เติมครั้งแรกนี่คือกี่บาทก็ได้นะครับผมได้เวนดี้ได้ชิ้นส่วนคู่หู เอามาเพิ่มคู่หูใหญ่ EP ตาแล้วก็ silver ได้ 300,000 นิดๆ 300,000 เป๊ะๆนะครับผม อันนี้คือกล่องของขวัญเราเล่นครบ2วันอย่างเงี้ย เราก็จะได้ของเราสามารถกดดูนะครับคือ 200,000 เหรียญอย่างนี้ ก็สเก็ตบอร์ด อันนี้ไม่ต้องสนใจมัน ต่อไปก็จะเป็นของการ login ตามวัน login วันแรกก็ได้เพชร2ได้สัตว์วันที่2นี่คือได้สัตว์เลี้ยงได้สัตว์เลี้ยงคือเวล50นะครับดีมาก วันที่3ก็คือจะได้ของ ตัวชื่อว่า ลักซัสลักซัสนี่ก็จะเป็นตัวระดับ SS นะครับผม ได้ไปเรื่อยๆไล่ไป วันที่11 14วันที่สำคัญก็คือ10ส่วนนี่คือได้ยาพาหนะนะ นี่ก็จะเป็น ชิ้นส่วนของลักซัสเอาไว้เพิ่มคู่หูนะครับผม อันนี้อะไรวะ นี่น่าจะเป็นไข่ครับได้ สัตว์เลี้ยง ชิ้นส่วนเยอะมากวันที่28นี่คือได้ costume นะครับผม costume Costume ก็คือจำกัดเวลา 30 วัน ไม่รู้ว่ามันจะถาวรหรือว่าแบบว่า 30 วันอะไรอย่างนี้ ทั้งหมดก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ผมก็ขอขอบคุณที่มารับชมและก็รับฟังนะครับ ถ้าชอบ หรือไม่ชอบ ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ กด Subscribe ก็ดี ถ้าผมได้โค้ดผมก็จะมาแจกให้อีกนะครับผม มีฟังก์ชันใหม่ๆอะไรใหม่ๆผมก็จะมาบอกอีกนะครับผม ถ้าแชร์ด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณครับ